แก้ได้กับได้แก้เนี่ยก็คือหมายความว่าสุดท้ายไม่สำเร็จแม้แต่เพียงทางเดียว การตัดสินใจเนี่ยนะครับเคลื่อนโดยทางอ้อม ของพรรคเพื่อไทยที่อธิบายตอนแรกเสียงดังฟังชัด นะครับบางคนบอกพรรคไหนไม่เอาด้วย ขอให้ออกไป นะครับเป็นนโยบายรัฐบาล พอถึงตัวเองเนี่ยนะครับดูการสำแดงตน นะครับ พรรค140กว่าคนสำแดงตน20กว่าคนในวันแรกวันที่สองนี่หนักกว่าเดิมอีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับก็คือหมายความว่า อย่าไปวาดหวังไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม คุณไม่มีทางที่จะสำเร็จ
อืม
ทีนี้นะครับญัตติของคุณหมอเปรมศักดิ์ นะครับที่จะไปถามศาลรัฐธรรมนูญว่า
เมื่อวานนี้
ในเรื่องการทำประชามติเนี่ย
ค่ะ
นะครับว่าจะทำก่อนจะแก้ไอ้256เนี่ยนะครับ 15/1เนี่ย
ค่ะ
ว่าจะทำประชามติก่อนไหมเพราะว่าเขียนนี่มันกำกวมไง
อืม
หรือว่าจะทำหลังจากแก้ไข256แล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ไปทำอีกทีกันตอน ได้เขียนรัฐธรรมนูญเสร็จ
เสร็จ
ซึ่งความไม่ชัดเจนอันเนี้ยนะครับ ซึ่งต้องยอมรับความเป็นจริงก็สภาพเหมือนตอนแก้ไขมาตรา291คือการที่เขียนไม่ชัด
ค่ะ
นะครับว่าจะต้องไป ทำประชามติกันตอนไหน
อืม ใช่ กี่ครั้ง
นะ จำนวนครั้งและก่อนหลัง
ค่ะ
นะครับเช่นว่าจะแก้ไขมาตรา256เนี่ย
อือฮึ
จะทำก่อน
อืม
นะครับหรือว่าแก้เสร็จแล้วก่อนที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญมาทำประชามติก่อนไหมว่ายินยอมให้แก้กันไหม
ค่ะ
การที่ไม่มีความชัดเจนเนี่ยผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับถ้ายึดแนวทางเดิมเนี่ย ตอนนี้ร่างนี้ญัตตินี้ก็ยังไม่ได้ผ่านนะ แต่ผมเชื่อว่าผลลัพธ์ไม่ต่าง ก็คือหมายความว่า ศาลรัฐธรรมนูญก็จะวินิจฉัยเมื่อมีเหตุแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ว่ายังไม่มีเหตุนะคุณก็ไปตายเอาดาบหน้าเองเลย
เพราะเมื่อปีที่แล้ว 67 ก็ยื่นไปแล้ว ศาลบอกว่าเหมือนมันยังไม่มีเหตุเกิดอะไร
ยังไม่มีเหตุไง
ศาลก็ยกคำร้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การตัดสินใจความจริงพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาแสดงตนตรงไปตรงมาที่สุดแล้วตรงนั้น นะครับพรรคประชาชน ก็แสดงตรงไปตรงมา
ค่ะ
มากที่สุดแล้ว นะครับพรรคเพื่อไทยคอคนขึงขังพอเข้าห้องประชุม สำแดงตนก็เป็นคนละคนไป
จนคนมองว่าตีสองหน้าหรือเปล่า
นะครับ รวมไทยสร้างชาตินะครับ แล้วก็ใน ซีกของ
พรรค ชาติไทยพัฒนา
พรรคกล้าทำไม่มีใครโหวตทักคนนะครับและฝ่ายค้านพลังประชารัฐเขาก็แสดงเจตนา นะครับเหมือนกับพรรคภูมิใจไทยความจริงแสดงเจตนาสองพรรค ที่ไม่เข้าร่วมสังฆกรรมแต่ ในทางปฏิบัติ นะครับหลายพรรคการเมืองมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเนี่ยยังมีความเชื่อว่า ทางอ้อมก็ไม่สำเร็จต่อให้วิถีโค้งมาเป็นวงกลมคำตอบก็เหมือนเดิม แต่ว่าไม่ได้ว่าจะไปโชว์เหนือว่า
แต่
นะครับ ว่าจะแก้โดยใช้คำว่าอะไรนะ
แก้ได้กับได้แก้
คำตอบเดียวกัน แก้ได้กับได้แก้เนี่ยก็คือหมายความว่าสุดท้ายไม่สำเร็จแม้แต่เพียงทางเดียว เพราะเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม ไอ้ที่แก้ไขใกล้เคียงที่สุด คือผ่านวาระหนึ่งวาระสองและปอดแหกไม่กล้าโหวตวาระสาม ในตอนสมัยรัฐธรรมนูญปี 50 มาครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน อย่างที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นว่า รัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ย ทำให้พรรคเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาล โดยเฉพาะรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน เพราะในวันนั้นวุฒิสภา 152 คนเนี่ย ที่แต่งตั้งโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเป็นคนมาโหวตให้ ถ้าไม่ใช่รัฐธรรมนูญ 60 พิธาเนี่ยจะต้องได้เป็นนายกรัฐมนตรี แรงเนี่ยนะครับแรงที่จะกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึก เราดูนอกสภานอกจากไอลอ นะครับกลุ่มของไอเป๋ายิงชีพ
อา ค่ะ
ที่เหลือเบาบางมาก เรานี่ผ่านการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับต่างกรรมต่างวาระหลายครั้ง
อืม
ไม่เคยเห็นปรากฏการณ์ข้างนอกนะมันเบาหวิวมากนะ
อ๋อปกติจะแบบครึกครื้นกว่านี้
โอ้โหมันจะมีแรงกระเพื่อมของสังคม
เหมือนอย่างตอนยุคพลเอกประยุทธ์โอ้มาล้อมสภากันเลย
มีแรงกระเพื่อม แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนะครับ
เบาจริง
ไม่รู้อะไรก็ช่างหัวเมืองอะ คือฟิลชาวบ้านประมาณอย่างเงี้ย คือหมายความว่า
อืม
อยากจะทำอะไรก็เชิญเขียนกฎกติกามายังไงก็เหมือนเดิมอะ ไปแก้สันดานก่อนไหม
ใช่ ใช่ไม่เห็นประโยชน์ของการแก้แล้วไม่รู้จะแก้อะไรด้วย
คือเนี่ยนะครับมันไม่ได้เห็นอนาคตมันได้เห็นเส้นทาง ความจริงก็วิตกเนี่ยนะครับที่ผ่านมาก็เรื่องเดียวแล้วมันผ่านไปแล้ว นะครับคือคำถามพ่วงที่วันชัยสอนสิริ
อืม
ในพศนั้นคนละคนกับวันชัยในพศนี้เนี่ย นะครับที่ภาคภูมิใจ นะครับที่ให้อำนาจสวโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ที่เหลือก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นอีกต่อไปนะ
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้น แรงบันดาลใจ นะครับที่จะไปกระตุกอารมณ์ของผู้คน การมีส่วนร่วมนั้น เบาบางมาก
อือฮึ
แต่แน่นอนที่สุดนะครับพรรค รัฐบาลอย่างพรรคหลัก อย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ย เคยแสดงความเป็นนักประชาธิปไตย
ใช่ค่ะ
นะครับขั้นสูงสุดมาแล้วเนี่ย
อืม
ก็ต้องไว้ฟอร์ม เพียงแต่ว่า นะครับเมื่อรู้ปลายทางอยู่แล้วว่าคุณจะอ้อมคุณจะตรงผลลัพธ์เท่าเดิม แต่ท้ายที่สุดนั้นนะครับ คุณก็ไม่ได้แสดงให้เห็นว่าความสำเร็จมันอยู่ตรงไหน นะครับและแต่ละคนเนี่ยนะครับที่มายืนแถลงเนี่ย ก็เคยผ่านการไม่โหวตในวาระที่3ทั้งสิ้น ซึ่งผมก็รู้นะครับว่าการตัดสินใจในพศนั้นไม่ใช่คนเหล่านี้เป็นคนตัดสินใจหรอกนะครับย่อมที่จะ รู้กันได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ ร่องรอยต่างๆปรากฏการณ์ต่างๆอยู่ดีๆก็ นะครับ ที่ปรึกษาลอยของ รัฐมนตรีเกษตร
อ๋อ
นะครับก็เป็นสอยคุณอนุทินว่าพูดเรื่องหน้าตัวเมียขึ้นมา เพราะเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม ในทางการเมืองนั้นนะครับทุกคนต่างก็ต้องรู้กัน เพราะรายการของคุณหมาแก่เนี่ย ก็เป็นสถานที่วางระเบิดอย่างสำคัญ ก่อนหน้านี้วางเรื่องประเด็นบ้านอาจารย์วันนอร์ นะครับยังเสียงระเบิดยังไม่ทันหายหูอื้อ ก็มาวางเรื่องสนามกอล์ฟ นะครับทับที่สปก.ซึ่งคุณอนุทินเขาก็รู้เนี่ยนะครับว่ามีงานใส่เขาเขาก็ฟาดโครมเข้าไว้
ทับที่สปก
แต่อย่างไรก็ตามนั้นนะครับในทางการเมืองก็อย่าประมาท นะครับคิดว่าทุกอย่างมันจะง่ายเหมือนกับกรณีของบิ๊กป้อม
ใช่
เนี่ยครับแกอาจจะใจดีนะ แต่ว่าคนอื่นๆมันไม่ใช่นี่ นะครับว่าในทางการเมือง เขาก็มีมือมีตีนกันเหมือนกันนะครับในการที่จะฟาดฟันกัน และเนี่ยนะครับถ้าเอากันถึงที่สุดนะครับก็รัฐบาลมันก็ล่มอยู่ดี
อืม
เพราะว่าอยู่ดีๆพรรคร่วมรัฐบาล ก็เห็นปรากฏการณ์อันนี้นะครับก็ จะข้อเท็จข้อจริงยังไงก็แล้วแต่ แต่ในทางการเมืองในท่ามกลางการแสดงจุดยืนแต่ละคนถูกผิดว่ากัน นะครับมันก็ว่ากันไม่ได้เพราะมันเรื่องความเชื่อของใครของมัน แต่ว่า เริ่มปล่อยอาวุธลับกันแล้ว
อืม
แต่ว่าเรื่องเหล่านี้ในทางการเมือง อย่างที่บอกว่ามันไม่มีอะไรสลับซับซ้อน แต่เพื่อจะบอกว่าสถานการณ์เนี่ยมันเดิน ไปข้างหน้าเนี่ยนะครับอย่างที่น่าสนใจ